โยว่าไงวัยรุ่น All New Chev สีขาวแต่งเต็มครับพี่น้อง งวดถูกๆ ผ่อนเริ่มต้น สามพัน ชมครับพี่น้องวัยรุ่น โอ้เอาไปเลย เอาไปแลนงานก่อสร้างครับพี่น้องหน้าปี สองพันสิบสี่ล้อสี่ยี่แปด โอ้โห ลั่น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 อีกแล้ว เปิดแคปได้เกียร์หกสปีด โอ้โห มาดูด้านในก่อนเลย คำซุ่งคำซี่ เกียร์หกสปีด ไม่แสนกว่าโล รับจบศูนย์บาท อยากบอกว่าโคตรถูกขายสามแสนกว่าบาทครับพี่น้องวัยรุ่น ถือคักถือแน่ถือโพดถือพ่อ บักโม่บักแตง บักฟัก บักแฟง บักหอยเชอรี่นะ เกี่ยวอะไรวะ <laughs> นะ มา ออกรถ เก้าพัน บาท ปีแรกผ่อน สามพันเก้าร้อย หลังจากนั้นงวด หกพัน บาท ตลอดสัญญา อื้อหือสวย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  ห้องเครื่อง ห้องเครื่องเทพเทพ เก็บสายไฟเล็กน้อย สเต็ปไล่ข้าง remap กล่องอุดกิจา regulate น้ำมุระบบน้ำมุงระบบน้ำมันเรียบร้อย โคตรถูก พร้อมกับหล่อๆ เอาไปจีบสาวครับพี่น้องวัยรุ่น นะโคตรคุ้มครับคันนี้ ราคานี้ราคาเดียวเท่านั้น สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถ เก้าพัน บาท ปีแรกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน เอฟ ซี เอาไปผ่อนถึกๆเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย หลังจากนั้นงวด หกพัน บาท ตลอดสัญญา บอกว่ารับชมมาจากคลิปวิดีโอของไอเสมอัดคลิปอยู่นี่ ไอเสมพาจวดอยู่นี่ เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาทครับพี่น้อง เหลือ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน โคตรถูกครับพี่น้องวัยรุ่น พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก้วด้านล่าง เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อครับพี่น้อง คลิปหน้าอยากดูอะไรเจอใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวไอเสมจัดมารีวิวให้กับพี่น้องวัยรุ่น แก้ว